คนหน่อยลูกคนหน่อย คนหน่อยลูก เอาคนหน่อยลูกคนหน่อยเร็ว เอาขันเลยละขันเลย เจ้าของนาเขาก็มาเก็บเอาฟืนครับเช้าวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์ทุกคนทุกท่านครับท่านผู้ชม ทุกคนครับลูกหลาน เอ่อ ที่เคารพยิ่งนะครับวันนี้คุณ ลุงยืนยงนะครับได้ มา ถ่ายคลิปแต่เช้าเลยครับตื่นเช้ามาล้างหน้าล้างตาเสร็จก็เอาลูกนกมาฝึกครับ มาฝึก ให้เขา มีความเชื่องและมี ความเคยชินนะครับกับการ ปักหลักหรือปักดินหรือต่อเปลือยอะไรประมาณนั้น คือบวงขาครับบวงขาให้เขารู้จักโพนและพอประมาณตน ไม่ดึงเชือก จนเกินไปอะไรประมาณนั้นเขารู้จัก พยุงตัวในการโพนแต่ละครั้งครับ <coughs> เจ้าของนาเขาก็มาเอาฟืนนี่กับตาตามอก ตามอกก็พาหลานเอาวัวปล่อยวัวมาเมื่อกี้ก็ เกือบแล้วครับ ดีที่มองเห็นทัน ไปไล่ออกให้มันเดินตาม คันคลองนะครับแกเอาวัวไปปล่อยในทุ่งนาแก นะครับ ส่วนไม้แดง ส่วนไม้แดงที่ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ตัดก็มีอยู่ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งตัดไปแล้วครับ พี่ใหญ่สจแกซื้อ ให้ลูกสาวครับตัดไปแล้วนั่น ตัดไปแล้วเห็นแต่ รอยตัด วันนี้เช้าวันนี้ครับแดด พอดีพอดีครับไม่เปรี้ยงเลยครับอ่อนๆก็เอานกมาฝึก นั่นล่ะ ภาพลูกนกอยู่ตรงไหนโอ้นี่อยู่เนี่ย เอาลูกนกมาฝึกครับ รอดูเขาจะโพนกี่รอบ เอาโพนหน่อยลูกเร็วโพนหน่อยเร็ว ตอนนี้ออกไกลหน่อย ประมาณสองกิโลเศษเศษ เกือบเกือบชั่วโมงก็กลับแล้วเอาโพนหน่อยลูกโพนหน่อยเร็ว โอ้โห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  เอามาสองตัวครับพันมาเลยทั้งสองตัวครับ ไหนล่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน นั่นอีกตัวหนึ่ง เห็นแต่ ข้างหลังดำๆครับ เดี๋ยวซูม ซูมให้มันใกล้เข้ามากัน ซูมได้แค่นี้ครับซูมได้แค่นี้โทรศัพท์ มันไม่ใช่กล้อง <coughs> ที่มาตรฐานนะครับ เอาโพนหน่อยลูกโพนหน่อยเร็ว โอ้โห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  โอ้ ห้านาทีห้าสิบเอ็ดวิ เอาโพนลูกโพนเร็ว โพนไปเรื่อยๆแล้วโพนไป พอขันก็ขันไป เออ เออ เอาไข่หน่อยลูกไข่หน่อยเร็ว โอ้ โอ้ ตัวโยโม ตัวโยตัวโยคะแนนโม ตัวโยคะแนนโม อมโยมาวักนี่ปีตูกี่โพนเฮ้ยเนี่ยมารอบอัพซอก ตัว
ผักโพน
ตัวโยคะแนนโมดาตัว
เรียจี
ตัวข้างหน้าเราก็ใบพังอะไร มาตัวตลาดพัง
เออ ทำไง
อาณาสมชาย
งาน
โทรอ้อยโมโยตังเลยจะเปียอีเนียงปวนเวีย กีโยรถตัวแต่งในมือวะเนาะบาดบาดเอา ถ้าจะรีบจังมาแต่งเบ๊เปล่า มันติดหน่อย
รถปักกิ รถปักกิไทยจุล
ปากกาจนแล้วอยู่ตะเคลมในมือ อ่า รถเวเมตประกันสักคันสมัย กระตือพลังอะจากคุณ
สามเกรือน
เออ
จอดตุก ปักไทยจุล
เออเออเออเต็มเต็มตอมมาเยอะ บางลำโพงรอให้มารับลือลือข้างนอก
เดี๋ยวจะย่อให้อันนี้
อืม แก่มันจ้องไอ้น้องทูลงเลื่อนนานเลื่อนนานเริ่มจะ แสแรงนวมทูลเปิดแรงนวม จ่ออย่างมา โอ้ซูนเปิดอย่างไรเนี่ยทั้งนั้น โอเตขาด แกอันนี้แต่บองเลยโยมรอบไปมุน ปุ้งตา เริ่มแบบนี้บ้านเลยมุนประมันกระดาวคลังแล้วไปสงัด โอเคเนี่ยแกเนี่ยปรังเธอสำคัญเนาะ อยู่สายเพลิงหมดเล่งประชาเตอ ก็เลยเคยชงายละตะลึกได้เปียกใหญ่หน่อย
นักธุรกิจโน
เออ
ก็ ส่ง อันนี้ส่งเทวลังมานขนอง
ของไทย
ในเกาะในเกาะสมุย
เออเออ
มรวย มรวยห้าสิบขนอง
เออ เสียไทยเลยจ้ะ
ไอ้เสือมอดนายเย็นกุลสาปรังใหญ่รวย
เออแกให้เลย
ใส่ฮ่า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 
เออเนี่ย จะไม่เลิกแต่เพีย ดัลจังหวะแต่เพียโมกันแรงแรงเว้ยสมบัมจนเลย โกนอยู่คือจะโจลเอาเว้ย
ចេញរត់ហើយ
ฮะ
ចេញរត់យ៉ាប់ហើយ
น่ะโกนเนี่ยนะ
ទីទូគី
นี่
ไปเด้ง
แกยารุณา อีสุ
ដេងអុយទី
โอ้เท่าแกลูกกับพ่อเลี้ยวพองเจียจนโอ้ รับเลย ปอด เจนเป็นสปอร์ตเจนเจนอะไรเธอตรองหนึ่งเวียอู้สลันแม่
ចេញ
จังบ้านโอ้ยอยู่ปุ่นแต่แสนโอ้ย มันสั่นมันอยู่ใจโม ข้ ข้างพระวัน ลำสกรมอมดักตึกหมดซอยยัวหมพาง โยแกนายนี่โมนังแกปารอย แกปารอยโม เธอยังระเออปืนแต่ ไอ้บัดจานแม่ตัวเล็กที่ พื้นเลยดักจม อันนั้นเรา นังระบองพงอมเข็ดอมยันโอ้โน่นปลื้มมาก็เก่งแล้วบ้า น่าจะดานร้อยใบแค่มันลืมมากมาโอ้ <laughs> ลูก สกัดจะลืมมามาโอ้โอ้
นี่อาโกนมาถุย
เดี๋ยวอาโกอาโกนกลอยมันโยมนะนี่โยพงอ่ะบางโปนโมตา อานุโปนนี่บอก อันนี้มึกล่างปืนเหยเต็มใจขึ้นเถอะเล่งไงนกกิรโมดโอ้เล่งทมเลยแกนมา
เป็นอันนี้ไว้นกรัวยมจนดาคู
อืม เตอเล่งเอาเอาชิคเกิลกระแสจำกระแสเอาโพนก็มากระตรักก่อน แต่พวกนี้พวกพวกมันยากนะเวโพนจะมันเตือนตัวเป็นไรเป็นไรแล้วก็ไปสั่งหนอ เออ นี่ก็พลกมือสันใจก็ น้องตัวอ้อยอยากเลือกอยู่ค่ายกบาลเซมองเซมเหียนคลาระบายเต <laughs> ปั่นตลอด
ใช่ปูกี
เออโอเมียนอ่อน อารมณ์เป่ากี่กี่มันอ่อนอยู่หนึ่งเรียง ตั้งแต่อยู่หมู่พลกมือตั้ง โอ้เธอโม่แล้วนะข้าไหนเรื่อง
มีอะไรดี
ก็บอง ไม่คู่เจียงมาเลยก็เทียกมาเลย
นะ
เขาแรง
เนี่ยก็เทียบ
เออตัวโยมมาโต ตัวโยมมาแต่มาโต นักไม่ได้แต่เหย ลาโอยตาเปรยโม ขันอมเวียง เฮียนแสดงปฏิกิริยาคลาโอ้ยแล้วคะแนนเตือนเกยเนาะเตือนเกยหามท่า เนื้อจีเนื้อเตียนมายางก็ต้อง เนื้อจีรอดเลยหรือโมมันก็จะว่าคุ้มก็ไปสั่ง โมมันก็โจมซาเร็ว <laughs> สั่งเลย <coughs> โอ้ โอ้ โอ้เด็กที่เจอโอ้ย โอ้ยยืนในติ้งในติ้งเฮ้ยนี่ก็ติ้งเตี้ยเลยนี่
มัน
โอ้วันไหนพูดละอะไรไงวันไหนอะไร
เป็นเพลง
ฮะ ไอ้น่าแคลน
เป็นเพลงพูดใจ
ฮะ
เพลง
เพลงเป็นลื่นแล้วมั้ย
นู่ ตรงเดิม มาพูดสตรีอันนี้ขึ้นเพลง
ไอ้น่า จะอุ้ม
นู่ตรงเดิม
เกมเกลือบแต่เอ๊ะจ้ะ
มาพูดนะ อันลวกเนี่ยขึ้นเพลง
โอ้โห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  ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนครับ เมื่อกี้น้องเขาแวะ มาดูวัวเขาไอ้นาย ตักแว ให้เอา ตัวต่อของเขามา ต่อเขาไม่ว่างครับเขาเป็นพ่อค้าขาย ขายวัวขายควายเขาไม่ว่างครับ ขออนุญาตปิดคลิปก่อนครับขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนเมื่อกี้เห็นเห็นเหยี่ยวโพนใหญ่เลยตัว ตัวนั้นนะ โพนใหญ่เลย เอ่อขออนุญาตปิดคลิปก่อนครับแล้วเปิดเสียงนกเขา ใหญ่ก่อนเพื่อล่อล่อนกป่าว่าจะมีมาไหม